สวัสดีครับผมอยู่กับรายการ Sunner Gaming อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์เสกสินอยู่ในมินิเกม Sky War นะครับผม Sky War นะฮะ โอเคก็จะไปเล่นกันสัก 2 แมตช์นะครับผม คลิปนี้โอเคก็เข้า World 8 ครับผมเอ้ย World 8เล่นอยู่World เข้า World 7ไปรอแล้วกันนะครับผมโอเค ตอนนี้ก็รอให้ครบ 8 คนนะครับผม ถึงจะเริ่มเกมก็ต้อง 4 คนขึ้นไปนะฮะ โอเคก็เลือก set free ก่อน เลือก God Jump นะครับผม อันนี้เป็นพวกเลือกนะครับผม อันนี้เป็นเลือกกระโดด God Jump ก็จะสูงมากนะครับผม ส่วน อันนี้เป็นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม ต้องมี OP เท่านั้นถึงจะใช้ได้มั้งครับเห็นมันเขียนนะฮะ แล้วก็ อันนี้เป็นโหวตเวลาครับผม noon มี dawn noon dusk แล้วก็ midnight นะครับผม อันนี้เป็นโหวตอากาศ sunny rain thunder แล้วก็ snow ผมเลือก snow นะครับผม โอเค เริ่มเกมแล้วฮะ โอเค อันนี้เป็นมินิเกมที่ให้ เก็บของนะครับผม แล้วก็มาสู้กันเก็บของตามจากกล่องนะครับผม แล้วก็มาสู้กันนะ โอเค ไม่มีดาบเพชรเลย ไม่มีดาบเพชรเลย จังหวะนี้ก็โอเค แบบนี้จะได้ดาบเพชรแล้วครับ แบบนี้จะมีประมาณ3กล่องนะครับผม มีกล่องอยู่3กล่องด้วยกัน มีข้างบน1เนี่ยครับผมก็จำกระโดดสูง ข้างบน1 2 แล้วก็3ตรงนี้นะครับผม โอเค น่าจะพอแล้วครับผมประมาณนี้ โอเคครับผม โอ้ไม่โดนนะผม ขอปลอดภัยก่อนดีกว่านะผมเกรงกลัวว่าจะกระโดดไม่ถึงนะครับ ขอปลอดภัยไว้ดีกว่านะครับผม โอเค ตอนนี้ ก็ต้องมาบวกกันตรงนี้ครับผม อันนี้เป็นตรงกลางนะครับผม เป็น ตรงที่จะมีเกาะไอ้กล่องเยอะที่สุด โอเคครับผม เขากำลังจะตีผมนะครับผม โอเค โอ้ยเดี๋ยวตาย เอาสิ โอเคครับผม ผมเก็บได้1แล้วครับผม โอ้โห เก็บอะไรมาเยอะแยะวะเนี่ย โอ้เก็บอะไรมาเยอะแยะมา ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะไปเก็บอีกคนนึงนะครับผม ตอนที่โดดๆอยู่ โอเคครับผมตอนนี้เขาลงน้ำแล้วครับผมลงน้ำก็เสร็จแล้วครับผม เสร็จแน่นอนครับผมโอเคเรียบร้อยแล้วครับผมตายไป2แล้วครับ โอเคก็ไม่มีไม่มีรองเท้าเลยครับผม ไม่มีรองเท้าเพชรให้เลยนะฮะ โอเค ก็รองเท้าเอ้ยเราไม่ใช่รองเท้าเพชรรองเท้าเหล็ก ก็มาหาจากกล่องพวกนี้ก็ได้โอ้ยแหลกกระตุกนิดหน่อยโอเค เมื่อกี้กระตุกเล็กน้อยครับผม รองเท้าไม่มีเลย ไม่มีรองเท้า ไม่มี ไม่มี ไม่มีอ๋อได้ละ เดี๋ยวนะครับผมเจอโอเคชุด โอ้ชุดหนังหมดเลยเหรอ อ้าวตอนนี้เซิร์ฟค้างครับผม สักครู่นะโอเคหายละ ชุดหนังหมดเลยก็น่ากินมากครับผมชุดหนัง ผมกำลังไปฝั่งนู้นครับผมผมจะ ลงไปดักใต้น้ำครับผมตีใครวะมึงตีใครกูอยู่นี่แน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 ่เรียบร้อยครับผม เนี่ยครับผมเก็บของอะไรมาเยอะแยะว่ามันเกะกะ โอเคตอนนี้เหลือกัน4คนนะครับผมดูจากด้านขวานะ โอ๊ยโอ๊ยเขากำลังยิงผมครับผม ตกไปเอาไม่ตกอุ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 จะตกเองเนี่ยแหละ ลงไปลงไปลงไปเรียบร้อยครับผมโอเคเรียบร้อยตกไปแล้วครับผมเมื่อกี้นี้ ครับผมเขาบอกว่าเป็นพวกครับผมเป็นพวกเป็นพวกนะเป็นพวกโอเคเป็นพวก โอเคเป็นพวกโอเคถือว่าผมกับเขาเป็นพวกกันแล้วนะฮะ เขาชื่อว่า โอเคโอเคพวกดู DXD A D D D ครับผม D D อะไรวะ ชื่อดู D D D นะผมเขาเป็นพวกอ้าวแล้วตอนนี้เหลือกัน2คนแล้วครับผมเขาบอกว่าเป็นพวกกับผม อ้าว งั้นเดี๋ยวผมจะบอกเขาว่านับ3 2 1แล้วค่อยสู้นะครับผม ผมจะบอกเขานะผม บอกเขาว่านับ3 2 1แล้วค่อยบวกกันนะครับผม3โอเคให้เขาเปิดกล่องไปก่อนนะครับผม ตอนนี้เหลือกัน2คนแล้วครับผมถ้าไม่สู้กันก็เกมก็จะไม่จบนะครับผม โอเค ให้เขาเปิดกล่องไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะค่อยบวกกับเขาทีหลัง นะครับผม ค่อยบวกกับเขาทีหลังนะให้เขาเปิดกล่องไปก่อน โอเคอยู่ดีๆก็มา คลิกขวาเป็นพวกเฉยเลยครับผมปฏิเสธไม่ลง <laughs> เป็นคนดีครับผมเป็นคนดีปฏิเสธเขาไม่ลงนะฮะโอเค มา เดี๋ยวผมจะตีเปิดเขาก่อนนะฮะ ตีเลยนะ บวกเลย บวกไปดิวะ มันเหลือ2คนแล้วไม่บวกก็มันจะชนะไหม บวกดิ โอ้อะไรวะ ทุบแม่งเลย <laughs> หรือว่าผมบอกเขาแล้วนะครับผม ไม่งั้นก็เกมก็จะไม่จบนะครับผม ขอโทษนะ ไม่งั้นเกมมันไม่จบอ่ะ ขอโทษนะโอ้ยเขาเริ่มยิงผมแล้วครับ โอ้โห2 ดอก โอ้โห3 ดอกสุดยอด แทบตาย ครับผม โอเค ถือว่าผมบอกเขาแล้วนะครับว่า3 2 1แล้วเริ่ม อุ้ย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 โหดร้ายโหดร้ายโหดร้ายมากโหดร้ายมาก โอ้โห ยิงใต้น้ำไม่โดนหรอยบ้าอุ้ยผมโดนได้ไงอ่ะ มันไม่ย้อยเหรอ เฮ้ยมันยิงโดนได้ไงวะ เฮ้ยหล่นน้ำอ่ะ ไหนวะ เอ้าหาย อยู่ข้างบนเปล่าอ้าว หายไปไหนแล้ว อ๋อ อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวตาย เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวตาย เดี๋ยว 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 เฮ้ย เดี๋ยวตายอย่างงี้อย่างงี้ มันยิงไม่ได้อยู่ใต้น้ำผม ลูกธนูมันจะย้อยนะ โอเค แทบตายแล้วครับผมเมื่อกี้นี้ เอายังไง ยังไง ยังไง โอ้ย โอ้ย โอ้โห จะว่าแพ้ไหมเนี่ย โอ้ย จะแพ้ไหมเนี่ย โอ้ย จะแพ้แล้ว เลือดเหลือหนึ่ง เลือดเหลือครึ่งเดียว โอ้โห อะไรวะ ไม่ โอ้โห จังหวะนี้แพ้ไปเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โห มาหล่อทั้งเกมเลยแพ้นะครับผม ถ้าแพ้ก็จะเป็น ถ้าตายนะครับผมก็จะเป็น Ghost บินอยู่ นี้ก็ดูคนได้ครับผม โอเค มาอีกแมตช์หนึ่งนะครับผม เอาเป็น แมตช์ที่ ไม่มีคนสักแมตช์เลยครับผม เอาเป็นแมตช์ที่10แล้วกันนะครับผม แมตช์ที่10 แมตช์มาวา ไม่มีคนเลยครับ กด โอเค กดอันนี้ครับผม เป็นเลือกพวกเซตนะครับผม อันนี้เป็น VIP นะครับผม อันนี้ก็เป็น VIP บวก VIP Plus นะครับผม เป็น Super VIP อันนี้ก็จะเป็นเลือกพวก อะไรต่างๆนะครับผม Option นะครับผม อันนี้ก็เป็นออกนะครับผม โอเค เลือก ก็จำ แต่ด่านนี้ผมว่ามันบวกไม่ค่อยมัน เอาไม่เอาเดี๋ยวบวก เอาเป็น ผมต้องลองรอคนดูก่อนนะครับผม ว่าเขาจะไปตรงไหนกันบ้างแบบ11มี2คนแล้วครับผม ไป11ก็ได้ครับผม มีโอเค4คน5คน เจ็ดฟรี ก็จำนะครับผม แล้วก็เอาเป็นผมจะเอาเป็นเบรนนะครับผม ถ้า เป็นเบรนผมว่าน่าจะดี นะครับผม โอเค อ้าว15 วิครับผม โอเค รอ15 วิ ทางนี้รู้สึกว่าจะมีกล่อง ตรงไหนบ้างนะ ข้างล่างกล่องนึงใช่ไหม อีก10 วิครับผม10 9 8 7 6 5 4 3 2โอเคครับผม โอเคนะฮะก็ เก็บของอะไรประมาณนี้ก่อนนะครับผม มีแต่ดาบ ดาบหินให้ครับผมก็ ตอนนี้ไม่มีดาบจริงๆครับผมต้องใช้ดาบหินไปก่อนจริงๆนะครับผม มีของประมาณนี้ มีกล่องนี่หว่า โอเคอันนี้เป็นดาบเหล็กนะครับผมหมวกมีแล้วนะ กางเกงได้มีละ ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวนะมีคนละ เดี๋ยวผมจะดักรอเขาก่อน เรียบร้อยครับผมโอ้โหไม่ตกเป็นไปได้อย่างไร เป็นไปได้อย่างไรไม่ตก ใส่ไป เป็นไปได้อย่างไรไม่รู้ผมเมื่อกี้โอ้มันไปติดตรงบ้านครับผมเอ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเห็นบนหัวแป๊บๆไม่รู้ว่าใช่ มีคนมาเหรอ อ้าว อันนี้ไม่ใช่กอดจัมป์เหรอครับผมโอ้โหเป็นกระโดดธรรมดานะครับผมเนี่ย ก็ต้องต่อบล็อกไปครับผมก็ ผมว่าถ้าผมต่อบล็อกเดี๋ยวผมจะตกโดนยิงตกแน่เลย ได้ไหมครับผม ยังอ้อมไกลๆสิครับ อ้าว นะครับผม เต็ม เต็ม2 ที นะครับผมกำลังต่อบล็อก ไม่โดนนะครับผม อุ๊ย What the fuck สองดอกโอ้โหอย่าลุมดี ทีละคนน่ะได้แต่อย่าลุมได้ไหม นะ อย่าลุมเถอะนะ ผมโอ้อุ๊ยเอ้า เฮ้ย มึงนี่ไม่หยุดใช่ไหมเนี่ย ถ้าพลาดไอ้นั่นนะ โหมันต่อบล็อกกันอย่างนั้นเลยเหรอวะน่ะ นั่นไงมึงเอาไงกับกูวะเนี่ยฮะ ฮะ โอ้โหวิ่งมากเฮ้ย ดาบเพชรก็ไม่มีครับผมโอ้โหตอนนี้ไม่มีอะไรครับผมอับจนมาก โดนลุมทั้งสองทางเลยครับผม เฮ้ยได้แล้ว ก่อนนะผมกันโอ้ย กันไม่ได้อ้าวแล้วผมติดแล้ว อ๋อกันตรงนี้ได้อยู่ โอเค ฟาร์มครับผมฟาร์มของก่อนนะฮะ ลูกธนูเหลืออยู่7โอ้ยแหลกลูกธนูเหลืออยู่7นัดนะครับผม โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับผม แล้วผมก็จะทุบกล่องเอ้ยไม่ได้ ทุบข้างบนแล้วกัน ทุบข้างบนแล้วก็ ยังไงดีเนี่ย ต้องทุบกล่องนะ
いまいちっぽいんだけど騙されて
เก็บไป โอ้โหมึงดักยิงอย่างนี้เลยเอาแล้ว อ้าว เอาไอ้มันตกไปแล้วครับผมสุดยอด โอเคตอนนั้นเหลือตรงนู้นผมคิดว่าตอนนี้น่าจะแพ้นะครับผมไม่น่าจะไหวนะฮะ โอเค เดี๋ยวตอนนั้นผมต้องหาดาบเพชรก่อนนะครับผม ไม่มีดาบเพชรนะผมตายแน่นอน บวกกับใครไม่ไหวแน่ดาบเหล็กดาบเพชรไม่มีอ๋อเจอแล้วครับผมดาบเพชรโอเค โอเคได้ดาบเพชรแล้วก็หาลูกธนูต่อครับผม เดี๋ยวนะ ผมว่า ลูกธนูไม่มีเลยอะครับผม รู้สึกว่าอ๋อเจอ12ลูกแล้วก็กล่องด้านนั้นมี2ลูกอีก12ลูก14ลูก โอเค เก็บหินไปก่อนเผื่อต้องใช้กางเกงอะไรเนี่ย ครับผม โอ้ ใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย อย่ายิงกูไม่ได้จะเป็นพวกกับมึงกูกัน โอ้โห เวนะผมนึกว่าผมจะเป็นพวกด้วย ผมแค่กดกันธนู
いまいちっぽいんだけど騙されて
เขาหายไปไหนแล้วเนี่ย เขาหายไปไหนแล้ววะ อ๋อเขาอยู่อันนี้เหรอ
だって今キュンとして3秒後の保証はないの
สองดอกโอ้โหเรียบร้อยครับผม2ทีตกสุดยอดครับผม โอเคบวกอีก2สกอร์ครับผม ตอนนี้เขามาแล้วครับผมเฮ้ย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  ผมไม่รู้ผมรอเก็บไอ้นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะค่อยไปเก็บเขาอีกทีนะ โอเคตอนนี้เขา ตอนนี้เหมือนเขาจะเป็นพวกกับผมนะครับผม เพราะไหนๆก็เค้กก็ไม่มีประโยชน์กินหมดแล้ว ผมว่าผมไปดูจากมุมบนเนี่ยครับผมน่าจะดี เขาอยู่นู้นนะผมถ้าผมยิงน่าจะตกนั่นนะครับผมโอ้โห ดวงดีไปไหน อุ้ยเอ้า เมื่อกี้เป็นไรอ่ะอ๋อมี อ๋อไอ้นั่นยิงผมนี่เอง โอเคถือว่าเป็นพวกแล้วนะครับผม <laughs> เวรกรรมเวรกรรม เป็นพวกกับคนเมื่อกี้ก็ตาย โหดร้ายมากเลยคนเมื่อกี้เนี่ย โอเคเสียงอาจจะเบาไปหน่อยนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมเสียงอาจจะเบาไปนิดนึงนะฮะไม่แน่ใจน่าจะไม่นิด นะผมไม่แน่ก็ไม่นิดนะฮะ โอเคก็ไปบวกกับมัน
君は何も知らない
ทำกูทำกูทำกูเรียบร้อยครับผมตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม จะขอขยะหน่อยครับผมโอเค เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งนะครับผม โอเคก็ไปตรงกลางกันต่อนะผม ฟึบฟึบฟึบ เหลือไอ้นู่นอีกคนนึงนะครับผมว่า จะต่อบล็อกไปเก็บมันแบบจริงๆแต่ไม่รู้มันจะยิงผมก่อนหรือเปล่านะ แต่ปัญหา เรียบร้อยโดนไป2ทีครับผม2ทีเนาะน่าจะเบาๆอยู่นะฮะ แต่ธนูก็ถ้ายิงหลายๆทีก็เจ็บนะครับผมเจ็บมากผมเคยโดนแล้วแทบตายเลย เอาไข่ไปปาดีกว่า ปิ้วๆนะผมโอ้เขาทำบล็อกกันแล้วผมว่าผมจะ เดี๋ยวนะ ผมว่าผมจะต่อไปเลย เขายังไม่เห็นผมครับผม
どれだけすごいの本当のところは
เอาไงดีเนี่ย ต้องไปแล้วครับผม โอ้ยแหลก
やるしかないでしょ
เขายังไม่รู้เขาน่าจะยังไม่รู้นะครับผมว่าผมมา โอ้โหดักลาวาอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเหรอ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 โอ้ยตายครับผมโอ้โห ติดลาวาตายครับผมโอเค GG นะครับผมคะแนนมี320ครับผมตอนนี้โอเคก็ สำหรับBed War เอ้ย Bed สำหรับ Sky War คลิปนี้นะผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ผม เจอกันคลิปหน้านะผม โอเคเอาเป็ดตก เอ้ยตกตกโตโตโอเคผมสำหรับ Sky War คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ วันนี้ก็ ฝากถ้าใครดูแล้วชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้า ฝากกดแชร์ด้วยก็ได้นะครับผมให้เพื่อนๆได้รู้ว่าผมอัดคลิปอยู่ก็เพราะว่าผมเป็น channel ใหม่นะฮะก็ยังไม่มีประสบการณ์อะไรมากนะครับผมก็เพิ่งอัดได้ไม่นานนะครับผมถ้าใครดูคลิปผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์หน่อยนะครับผมถ้า นะครับผมถ้าอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ Bed War เซิร์ฟเสกสินก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม